มาดูภายในกล่องนะครับ เขย่าเขย่า เขาจะแถมอะไรให้บ้างเนี่ย นี่ยาโทรศัพท์สวยมาก นี่นะครับ ตัวมือถือ มีสายชาร์จไหม มีสายชาร์จแล้วก็หัวชาร์จแถมมาด้วยนะครับ ไทซีชาร์จไว ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ภายในกล่อง